อะไรอันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำตาลค่ะขนมโบราณน้ำตาลปั้นค่ะ
โอ้ โอ้ขนมโบราณนะครับ
ได้ค่ะ
คุณเชอรี่อยากตักไข่มังกรนะครับคูปองคนละใบ
ก็เดินมาซ้ายมือเลยค่ะ ข้างๆบริเวณไข่มังกรนะคะเลยนะคะ
แต่เราไปตักไข่มังกรกัน อ่างอ่างตักไข่มังกรนี่ดีไซน์สวยนะ <laughs> นี่นะครับยกศาล
รับ
ยกศาลเจ้าพ่อปุนเถากงมาไว้กลางเมืองพิจิตรเลยนะงาน
ไข่ นะครับของท่านพญาชาละวันนะครับและดอกไม้ทิพย์มงคล กลับมาคืนให้กับ ท่านพญาชาละวันได้หรือไม่นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายพาเที่ยวนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะพามาเดินงานงิ้วนะหรืองานบูชาศาลเจ้าพ่อปุนเถากงจังหวัดพิจิตรครับเป็นงานใหญ่ของจังหวัดปีละครั้งเลยนะคึกคักมากๆปีนี้มีทั้งการแสดงมังกรเชิดสิงโตนะโหปีนี้ออกร้านกันคึกคักมากเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ได้น้ำผลไม้กันคนละแก้วนะครับ <laughs> ดับร้อนก่อนดับร้อนก่อน เดินเข้างานมามีความคึกคักเลยดับร้อนก่อน ชื่นใจชื่นใจ เรียกได้ว่าเป็นงานออกร้านครั้งใหญ่ งานเทศกาลอาหารครั้งใหญ่ของคนพิจิตรเลยนะครับงานนี้ ของขึ้นชื่อเขาก็จะมีอาหารทะเลปิ้งย่างนะแล้วก็ร้านหอยทอดร้านหอยทอดเยอะมากๆเลยครับ งานนี้คนพิจิตรที่แบบอยู่ในเมืองก็นัดสังสรรค์กันนะพบปะกันปีละครั้งนะเพื่อนฝูงก็มาเจอกันครับ คึกคักมากๆคึกคักมากๆ
เลือกดูก่อนได้ค่ะ
นี่นะครับศาลเจ้าพ่อปุนเถากงจะอยู่ด้านนู้นนะครับ คึกคักมากเลยปีนี้สิงโตสิบตัว มังกรหนึ่งตัวโอ้โห <laughs> ด้านนู้นมีจับฉลากด้วย <laughs> โอ้โหคึกคักจริงๆครับคึกคักจริงๆ มีการแสดงงิ้วด้วยครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำตาลค่ะ
โอ
ขนมโบราณน้ำตาลปั้นค่ะ
้ โอ้ขนมโบราณนะครับอืม
ได้ค่ะ
สวยจัง
น้ำตาลปั้นจ้ะ
น้ำตาลปั้นนะ
กรอบหวานอร่อยนะคะ
อืม
ลองชิมแล้วอร่อยนะจ๊ะเฮียเอาเท่าไหร่คะ
นี่สวย
บาทค่ะ
สวย สวยมากเลย น้ำตาลปั้นขนมโบราณครับ หาดูยากอะเนี่ย
ยากนะ
กิมใจกีลายซิมต่ำล่ำใจหอกูแม่งเหลียวท่ามเปะซีโหลต้านทำเสียงบวยแหล
ขนมน้ำตาลปั้นนะครับ
ตั้งช่วยอยู่กินเด็กเชงก็เล่นคอเสียงงูใจทำ
กรอบ แข็งแข็งแล้วแต่ก็หวานหวานอร่อยดีนะ ขนมโบราณ คุณเชอรี่อยากตักไข่มังกรนะครับคูปองคนละใบ
ก็เดินมาซ้ายมือเลยค่ะ ข้างๆบริเวณไข่มังกรนะคะ
เดี๋ยวเราไปตักไข่มังกรกัน
มันจะมีมันจะมีไม้นะคะ
แหม
เราก็เลือกหยิบไม้นะคะตักไข่มังกรกันได้เลยนะคะ
ที่ อ่างอ่างตักไข่มังกรนี่ดีไซน์สวยนะ
รางวัลใหญ่เราหาที่ว่างๆเลยค่ะ
คึกคักมาก
ตรงไหน รางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือทองคำนะคะ
อ้าว <laughs> ได้มาสองได้มาสองใบ
จักรยานญี่ปุ่นนะคะ ยังมีให้อยู่อีกหลายคันเลยนะคะ
อ่าได้แล้วครับได้แล้ว
รางวัลใหญ่อีกนะคะ เครื่องซักผ้าค่ะใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วได้เครื่อง
<laughs>
เบอร์สี่เท่ากับ
เบอร์สี่อ่าได้อะไรคุณเชอรี่ได้อะไรเบอร์สี่อ่าดูของผมหน่อยครับ
อ่าได้น้ำกลับบ้านหนึ่ง
อ่าได้น้ำมามาหนึ่งแพ็ค
ได้อะไรคุณชาย
เบอร์ห้า เบอร์ห้าเท่ากับอะไรเอ่ย โอ้โห เอาไว้โดบเอาไว้โดบ
เอามาอีกหนึ่งจานเอาหนึ่งเอาสีเขียวมรกต หมูเฉลิมชัยแปดร้อยแปดสิบแปดแปดเก้าเก้าเลยเอาโอ้โห แปดเก้าเก้าเฉลิมชัยศรีเทพแปดเก้าเก้าเฉลิมชัยศรีสุเทพแปดเก้าเก้าใคร
นี่นะครับยกศาล ยกศาลเจ้าพ่อปุนเถากงเอาไว้กลางเมืองพิจิตรเลยนะงานนี้
เฮ้ยเอาไปไปดูดูสิ
ตกแต่งศาล ก่อสร้างศาลเจ้ากันไว้กลางเมืองเลยครับ
แปดเก้าเก้าเฉลิมชัยศรีเทพ
งานนี้ก็มาสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อปุนเถากงได้นะครับ
เจ๊หมอ
เป็นสิริมงคลของชาวพิจิตรครับปีละครั้งนะ
เบนครับว่าไงเบนครับ เอาคนสีแดงเอาไหมนะ เมื่อกี้เห็นทำมืออยู่ในมืออยู่ มองไว อ่ะเพชรทองเยาวราชใช่ไหม บ้านทองเยาวราชขออภัยสิบครั้ง บ้านทองเยาวราชนี่ตัวอะไรครับสิบครั้ง
ขอบคุณครับ หาอะไรกินรองท้องกันก่อนนะครับ
นะครับสิงโตเก้าหัวเก้าสีนะครับและมังกรเก้าเซียนติดไฟ แอล อี ดี นะครับ ไปไหว้เจ้าก่อนนะครับก่อนทำการแสดงทุกครั้งนะครับเราจะทำการไหว้เจ้าก่อนนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกทีนะครับ สักครู่
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มปิดถนนแล้วนะครับ แล้วก็คนทยอยเข้ามาเต็มพื้นที่ละ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณวงเวียนนะที่จะเป็นทางไปสถานีรถไฟครับ น่าจะเป็นวงเวียนหลักสะพานย่านธุรกิจเก่าแก่ของเมืองนะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะเนี่ยตอนนี้คนนั่งเต็มเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าการแสดงจะเริ่มละเขาเอาสิงโตกับมังกรไปไหว้เจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนการแสดงกันอยู่ครับ ผู้ร่วมแสดงเนี่ยก็เป็นลูกหลาน
ขอบคุณผู้ชมประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันคน
ชาวพิจิตรเองนะ ทั้งการแสดงมังกรแล้วก็ตีกลองครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะเออชุมชนเขาไม่เงียบเหงาดีครับ แล้วก็ให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
มีการไลฟ์
ตอนนี้การแสดงเริ่มแล้วนะครับ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ร่วมรับชมกับการแสดงการลั่นกลองเบิกฟ้าเบิกเลิกเบิกชัย ก้าวใบก้าวหน้า ก้าวมหามงคล ซึ่งการลั่นกลองนั้น ชาวจีน มีความเชื่อกันว่าเป็นการพัดพานำสิ่งไม่ดีออกไป และนำพาความโชคดีความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคลเข้ามาให้แก่ครอบครัวและบ้านเมือง
โอ้ มีต่อตัวด้วย แหม น้องๆตั้งใจกันมากเลย
ผู้กำลังเล่นน้ำอยู่ ได้พบกับพญาชาละวันที่กำลังนอนเฝ้าไข่และดอกไม้ทิพย์มงคลด้วยความหวงแหน
อาจารย์อาจารย์พวกหนูเจอพญาชลวันในบึงอาจารย์ช่วยปราบให้หน่อย
จึงได้นำไข่และดอกไม้ทิพย์มงคล ไปซ่อนไว้บนภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีพญาราชสีห์เป็นผู้ดูแลภูเขาแห่งนั้นอยู่ ทันใดนั่นเองพญาชลวันได้หันไปเห็นตะเภาแก้วที่เดินผ่านมา จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตะเภาแก้วฟัง
อ๋อนู่นตะเภาแก้วอยู่นู่น
พญาชลวัน ได้อ้อนวอนขอร้องตะเภาแก้ว ให้ไปบอกกับพญาราชสีห์ว่า ให้นำไข่ และดอกไม้ทิพย์มงคลมาคืนและสัญญาว่าถ้านำกลับมาได้ตนจะทำให้บ้านเมืองนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีกินมีใช้อย่างทั่วหน้าตลอดปีตลอดไป
จะไปนำไข่ นะครับของท่านพญาชาละวันนะครับและดอกไม้ทิพย์มงคล กลับมาคืนให้กับ ท่านพญาชาละวันได้หรือไม่นะครับ เรามาเป็นแรงใจให้กับพญาราชสีห์และตะเภาแก้วกันนะครับ มือนะครับให้กำลังใจกับพญาราชสีห์หน่อยนะครับ
โอ้โห เก่งมากเก่งมาก <laughs> โอ้
ขอขอบคุณห้างทองเส้งเฮงหลง อยู่นะครับ เจอแล้วนะครับพญาราชสีห์นะครับว่าเจอกับดอกไม้ที่มงคลแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ได้หนึ่งอย่างแล้วนะครับดอกไม้ทิพย์มงคล ขณะนี้นะครับตะเภาแก้วนะครับก็ได้นะครับ ไปหานะครับพญาราชสีห์นะครับ
ไปบอกว่ายังมีลูกแก้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ เพื่อ
ต้องหาให้ได้
จะ นำไข่กับดอกไม้ทิพย์มงคลนะครับไปคืนกับท่านพญาชลวันครับ
ครับผม
ตะเภาแก้วกับพญาราชสีห์ครับได้คืนนะครับดอกไม้ทิพย์มงคลกับไข่นะครับให้กับพญาชลวันแล้วนะครับ ก็ซึ่งหมายความว่านะครับ เขาจะให้พญาชลวันเขาจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดจังหวัดพิจิตรนะครับ มีสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองเงินทองร่ำรวยเฮงๆนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ
อ่ามากันแล้ว
เรามาดูนะครับสิงโตนะครับ ได หัวนะครับ รวมทั้งสีดำด้วยก็สิบหัวนะครับ มีกล้องถ่ายรูปถ่ายไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมอนุญาตให้ใช้แฟลชได้เลยนะครับ
การแสดงก็จบลงแล้วนะครับ นับว่าเป็นวันที่จังหวัดพิจิตรคึกคักมากอีกครั้งหนึ่งเลยนะ เหมือนเป็นการแสดงเปิดเมืองเลยครับ อ่า เป็นมงคลกับทุกคนในจังหวัดพิจิตรเลยนะเนี่ย โอ้โห คึกคักมากปีนี้ ลูกหลานชาวพิจิตรร่วมแสดงกันนะ <laughs>
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยมั่งมีสีสุขกันทุกท่านนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ ผู้ชมท่านใดนะครับต้องการนะครับ ให้อั่งเปาสิงโตนะครับ ยกมือไว้ครับ เดี๋ยวสิงโตของเราจะเดินไปหาท่านนะครับ ผมอนุญาต
นี่ก็คืองานงิ้วนะครับ หรืองาน งานบูชาศาลเจ้าพ่อปุนเถากงจังหวัดพิจิตรนะ ปีละครั้งนะครับ เป็นงานใหญ่ของจังหวัดพิจิตรเขาเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับต้องการ
แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ให้รางวัลสิงโตนะครับ ก็กราบ